อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับมาเจอกับผมป๋าเล็กกินเต็มเหมือนเดิม ยังอยู่ที่บ้านเดิมของเมื่อวานนี่แหละที่เราฝากแรกเข้าไปก็ก่อนรับชมกัน ก็ไม่แนะนำให้ใครได้เล่นตามทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะแล้วก็น้องๆกับสิบแปดปีคนใช้วิจารณญาณการรับชมเรามาเริ่มกันเลยพอดีเขาส่งโบนัสไทม์เข้ามาช่วงเย็นเนี้ยตอนนี้เวลา กี่โมงแล้วทุ่มห้าสิบ ขอประมาณห้าทีพอเพราะจะพา แม่บ้านไปทานข้าว ขอห้าทีพอพอดีเปิดเข้ามาเจอพอดีขอเวลาเขาแค่ห้านาทีไปเริ่มกันเลยอย่าให้เสียเวลาเมื่อวานมีสองร้อยห้าสิบบาทเมื่อวานเอาไว้สองร้อยห้าสิบเมื่อวานเรา เราเราเราไงเราก็ได้ค่าเก๊กฮวยแล้วแต่เมื่อวานขี้เหนียวไงแค่สามบาทวันนี้ไม่ขี้เหนียวแล้วป๋าเลยไปห้าบาทเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงห้าบาทไปธรรมดาก่อนสักสิบทีไม่ต้องอันนี้ตามสูตร วัวกระโดดนะนี่วัวกระโดดนานมากแล้วป๋าไม่ได้เข้ามาเล่นเลย นานมากเลยล่ะพูดตรงๆว่านานมากเลยล่ะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ อ่ะมาเรื่อยๆไปเรียงๆห้าบาท อะไร สิบบาทดี เอ๊ะ เหมือนบางแรกจะขาดทุน อุ้ยขาดทุนนะ เอ๊ะอะเออยังไงขาดทุนไปยี่สิบสี่บาทเอาใหม่ไม่กลัว ขอสิบบาทยังไม่เทอร์โบหรอกขอดูธรรมดาก่อนอีกที เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีนะมันไม่ดีนะบอกดิ มันก็ดีต่อสุขภาพนะอย่างเงี้ย ยังไง บาทห้าสิบ หัวสามตัวเฮ้ยโดดหน่อยเว้ยเจ็บขาบ่ไปอะไรยังไงวะ <laughs> เจ็บขาเปล่าแหมอะไรวันนี้อ่ะไปอีกทีแอดไม่ชอบใส่เทอร์โบหรอก เฮ้ยเหมือนจะเจ็บขาว่ะ มันจะเจ็บขาเฮ้ยไปโดดโดด เดี๋ยวจะแทรกเทอร์โบเข้าไปเนี้ย ปึ้งแทรกเข้าไป ปึ้งปึ้งเฮ้ยโดดเฮ้ยโดดโดดโดดอ้าโดด มาสิ มันคูณสิบเนาะเนี่ยอาจารย์ไม่ผิดถ้าเต็มสองข้างคูณสิบน่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ประทัดตามได้น้อยอ่ะ ห้าบาทโอ้โหสิบห้าบาทคูณสิบได้ร้อยห้าสิบบาท โธ่ ออกข้างหน่อยก็ไม่ได้เอาไปเรื่อย มีเวลาอีกหลายนาทีอยู่สองนาทีไปไป เงียบส้มเหรอ เอามันหมุนไวๆได้ใช่ไหมแอดไปสามสิบครั้งเลย เกียรรอห้าบาทเหลือร้อยห้าสิบ ขึ้นอ้าขึ้นมา หูบางแรกก็เอาเลยเอ้านี่เต็มหน่อยไหมเต็มไหมเต็มสักทีดิอยากรู้ว่ะไม่เต็มแต่เล่นมาไม่เคยได้เต็มหรอกไอ้ห่อผ้าเนี่ยไอ้ห่อเงินห่อทองไอ้ตัวนี้ได้อยู่เนี่ย ก็เต็มห้าบาทจะได้ห้าร้อยอ้าห้าร้อย อุ้ย มาไงพี่น้องบอกมาโอนโอ้โห นั่นไงเราไม่ขี้เหนียวไง ถูกป่ะ เราไม่ขี้เหนียวไง โอ้โห ดีจริงอ้าวนี่อะไรอีกร้อยนึงเนี่ย อะไรเนี่ยอาหา ไปเรื่อย ยี่สิบ เอาหาย เยี่ยมดี เอ้ย เราไม่น่าขี้เหนียวเลยเนาะตอนแรกเนาะแม่อันนี้อีกห้าอีกแล้วโอ้ สองร้อยหกสิบโอ้ยสวยไปเรื่อยโอ้โหได้ตังค่าข้าวเลย ได้ตังค่าข้าวพาคุณนายเข้าไปทานข้าวเลยไปไป โอ้โหถ้าไหลอย่างเงี้ยมานานแล้วช่วงแรกเหมือนมันจะไม่ให้นะ แม่ เอาหาย มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหสวยเลยโอ้โหมาดีซะละ โอ้โหมาดีซะละช่วงแรกเหมือนจะไม่ให้เราช่วงหลังมาให้เอาให้เอาสวยละ โอ้ยสมชื่อโบนัสไทม์ของจริง ขึ้นไหม ไม่โอ้ไม่คืนแล้วไม่โดดแล้วโดดไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ไปไหมมา เออหือนี่ได้เท่าไหร่อันนี้ห้าสิบป่ะห้าสิบละเอาละอ้าวปิดบั้งสุดท้ายเหรอ มีเวลาเหลืออีกเกือบนาทีเอาเอาขออีกขออีก ขออีกสามสิบเขา อ่าน่าจะได้อยู่ละอ่ะมา ทำอีกครั้งมาไหม มาสิ นางมามั้งละโดดมั้งละ <laughs> โอ้มันให้เหมือนแรกๆจะไม่ให้เราเว้ยไปมาก็มาจัดให้โดดไหมขึ้นเออ เจ็บขาหรือไง เฮ้ยงัวเนี่ย เจ็บขาเปล่า มามาเรื่อยๆ มันได้กระจิกกระจ้อยอย่างงี้ไม่ไหวอะช่วงหลังเนี่ย มา มาขึ้นขึ้นขี้เหนียวห้าบาทเมื่อวานสามบาทได้เยอะกว่านี้โธ่ เพราะคุณทุนหัว ว่า อ้าวสองร้อยห้าสิบบาทจ้า <laughs> เอาเอา พูดได้กำไรร้อยหนึ่งบ้างนี้โอ้เหมือนจะไม่ให้ว่าหลุดไปได้ไงมันจะส้มล่ะ ดอมส้มดอมส้มหมดเวลาแล้วเอาไป ขึ้นไหมคืนสิโอ้โห บางสุดท้ายชอบ โอ้คุณ พยอขมองอิ่มมาอุ้ยไม่ได้ มาไหม ถุงทองถุงเงินถุงไอ้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ละ เสียวเหลือเกิน มาไหม อ่าฮะประทัดเอาไว้ประทัดนี่ได้เท่าไหร่น่าจะเก้าห้าบาทไม่ได้กี่บาทปะ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอาร้อยห้าสิบก็เอา โอ้นี่นี่หน่อยๆ สมทบทุน โอ้ถ้ามาอย่างนี้มานี่ละห้าบาทไม่น่าขี้เหนียวก็ได้เราเมื่อวานไปขี้เหนียวซะมา จัดไปต่อเล็กสี่ทีหมดสี่ทีนี้ป๋าไปแล้วนะป๋าพอแล้วนะก็ถือว่าอิ่มหนำสำราญนะ มาโอเค บทสรุปจบ ไปละ มายืนหน้าบึ้งอยู่เลย <laughs> วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณในบ้านหลังนี้ด้วย ก็อยากรู้ อยากเห็นอะไรก็เข้าไปที่คอมเมนต์แล้วกัน ส่วนใครดูแล้วก็ทำไว้เพื่อเป็นความสนุกรื่นเริงเฉยๆนะคลิปนี้ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตาม แล้วก็ น้องอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณ์การรับชมนะ อยากรู้อยากเห็นอะไรไปดูที่คอมเมนต์แล้วแล้วกันวันนี้ป๋าไปแล้ว ขอทุกท่านโชคดี และเจอกันเมื่อเราเจอกัน สวัสดีครับ